แถวนี้ห้อง
อันนี้เป็นเจ้าแรกครับ นอกนั้นจะขี่
ใช่ ลองเลี้ยวดู ลองถอยดู
เหมือนกับผมที่คุณอ่านในนั้น
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีจ้าคันนี้จะเป็นตัวพ่วงดัมไฮดรอลิกค่ะ ขนาดกว้างอยู่ที่ 2 เมตรจ้า ยาวอยู่ที่ 3 เมตร 50ค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งคันนี้จะเป็นกระบอกดัม2 ตันแกน 70 มิลนะคะ เพลาจะเป็นเพลา6ล้อ110แรงค่ะ เป็นกระทะขอบ 16 ค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์สวยทั้ง 4 เส้นจ้า คันนี้จะยกดัมได้ประมาณ6 ตันจ้า สีลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มจ้า ด้านในเป็นกระบะสีน้ำเงินค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจ สามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า เดี๋ยวจะพาเบิ่งใกล้ๆค่ะ
เข้าใจไหมเข้าใจยัง
ครับพ่อเข้าๆทำมาฟังช่วยกันได้
อันนี้จะเป็นองศาการดำของตัวรุ่นพ่วงไฮดรอลิกนะคะ อันนี้ฝาท้ายเขาก็จะเป็นฝาท้าย2ระบบจ้าก็จะมีเปิดเองแบบปากนกแก้วคือที่ FC เห็นตามคลิปเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเปิดลงด้านล่างค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างบอยรีวิวให้เบิ่งคันนี้ก็จะสามารถเปิดด้านข้างได้จ้าราวด้านบนก็ถอดออกได้เหมือนตัวทุกคันที่ผ่านมาจ้า
ถ้าเราจะเอาลงเราไม่สตาร์ทเครื่องก็ได้นะพี่
อันนี้เวลาเอาลงค่ะ สมมุติว่าลูกค้าดับเครื่องรถไถแล้วบ่จำเป็นจะต้องสตาร์ทรถไถเด้อค่ะกรณีเอาลงสามารถเอาลงได้เลย
เราแค่ตบลงนะครับ ไม่ลงแรงครับอยู่ที่มือเราทุกอย่างอยู่ที่มือเราหมด
การขึ้นลงนี่ค่ะ การลงก็ control อยู่กับคันโยกด้านหน้าค่ะ
ถ้าเร็วก็
ลูกค้าบ่ต้องลงมาจากรถไถจ้าแค่หันหลังมาค่ะ
พอใกล้ถึงแล้วมันจะมีสโลว์
เวลาลงมันจะบ่งับลงแรงค่ะ เพราะมันจะมี slow แล้วมันจะลงแล้วก็ช่างบอยก็จะใส่ไม้ซับแรงกระแทกจากเหล็กต่อเหล็กค่ะ ไม้อยู่กลางมันจะบ่มีการเสียงดังค่ะ นี่ค่ะก็สามารถเปิดด้านข้างได้ใช้งานง่ายคันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ ถ้าเกิดขนมันสำปะหลังได้ประมาณ 6 ตันต่อเที่ยวค่ะ คันนี้แบกได้ประมาณ ถ้าเกิดรับน้ำหนักประมาณ 8 ตันค่ะ ยกได้เลยค่ะ คันนี้ด้านในเป็นสีน้ำเงินนะคะ ด้านนอกเป็นสีส้ม ราวด้านบนก็ถอดออกได้ค่ะ ใช้งานง่ายแน่นอนจ้า แล้วก็แข็งแรงจ้า ถ้าเกิด FC คนใดที่มีรถไถสนใจรุ่นนี้ก็สามารถจองได้จ้า คันนี้จะเหมาะกับรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่มีขนาด 47 แรงม้าขึ้นไปจ้าจะลากดี
อันท้ายก็ดำได้เปิดท้ายก็ได้อีก
มันจะได้โพสได้นี่พร้อมรับงานแล้วได้มานี่
อันนี้ฝาท้าย2สเต็ปค่ะนี่ค่ะ สเต็ปที่ 2 กรณีที่เอาดำลงบ่ได้ยกดำขึ้นค่ะก็เปิดลงด้านล่างแบบนี้ล่ะจ้าลูกค้าจะขนฟางขนอ้อยขนมันขนข้าวโพดขนปุ๋ยได้เบิดค่ะขนได้ทุกแนวแล้วก็ช่างบอยก็จะเฮ็ดให้แข็งแรงมาตรฐานคือเก่าล่ะจ้าทุกๆคันใช้งานไปถ้ามีปัญหาสามารถแจ้งปัญหากับช่างบอยได้ตลอดเวลาจ้าคันนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้อู่ช่างบอยจะดูแลหรือรับประกันหลังการขายให้อยู่365 วันหรือว่าปีหนึ่งจ้ะถ้าเกิดเกินปีหนึ่งแล้วมีปัญหาหยังโทรมาได้เลยจ้าช่างบอยจะดูแลให้คือเก่า
จะมีฟองอากาศอยู่ด้านในนะครับ
อันนี้ของอู่ช่างบอยที่ประกอบรุ่นพ่วงไฮดรอลิกมาลูกค้า ทุกคันช่างบอยจะใส่เป็นสายใสนะคะ
ไม่พอนะครับ
สายใสข้อดีก็คือลูกค้าจะได้มองเห็นว่าน้ำมันของลูกค้าที่ใช้งานไปแบบเป็นปีค่ะ ถ้าเกิดมันดำลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนถ่ายเองได้ค่ะ โดยที่เติมน้ำมันไฮดรอลิกอันใหม่ค่ะ เข้าไปในกระบอกด้านหน้าค่ะ คือจะบ่เอามาไว้ด้านหลังเพื่อจะให้ได้ใช้งานได้ง่ายและก็บ่เกิดอันตรายค่ะนี่ค่ะ เราจะบ่เอาถังพักไว้ข้างในค่ะ เพราะเวลาเราเติมค่ะ ตรงนี้มันก็อาจจะแบบมีงับลงมาอันตรายเนาะค่ะเราก็เอาไว้ตรงนี้ค่ะ
แล้วเก็บไว้นะครับ
ปลอดภัยที่สุดจ้ะคือออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้มัน เกิดบ่มีการเกิดอันตรายค่ะ คือให้ลูกค้าใช้งานแล้วก็ดูแล ได้ง่ายๆจ้ะอันนี้ก็จะมีซับดามให้ตามนี้นะคะ ดามหัวดามท้ายให้แข็งแรงแน่นอนค่ะ ยางเปอร์เซ็นต์สวยๆจ้ะ ขอบ 16 ทางบอยเกิดจะเฮ็ดสีกระทะล้อให้มันเข้ากับตัวรถไถจ้ะ จะให้มัน balance กันถ้าเกิดลูกค้ามักสีใดก็สามารถ แจ้งเลยค่ะ ตัวนี้เอามาใส่กับ L50 หรือว่าโคปตา50แรงค่ะ50แรงขึ้นไปแนะนำเป็นรุ่นเพลา6ล้อเลยจ้ะ ใช้งานง่าย หลากสบายเลยจ้ะ ต่อคันนี้ช่างบอยจะไปส่งลูกค้าอยู่จังหวัดมุกดาหารน่าจะเป็นอำเภอคำชะอีจ้ะ
ตัวนี้มันยาวไปพี่มีหมีกินนะตัดออกมา
คันนี้ก็จะเป็นกระบอกดำไม้นะคะ จะใส่กระบอกดำไม้ทุกคันค่ะ ช่วงล่างจะใส่รางน้ำหนา3เป็นกระดูกให้ทั้งเบิดเลยนะคะทุกตัวจะเพิ่มเป็นการเพิ่มความแข็งแรงจ้ะ
นี่นะครับแจ็ค
คันนี้จะเป็นรางน้ำหนาหาเป็นโตคัสซี่ค่ะ ซับดามให้แข็งๆแน่นอนค่ะนี่รอยเชื่อมรอยดามค่ะ ซับข้อตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าสั่งรุ่นนี้จะแถมไฟท้ายไปคู่หนึงนะคะช่างบอยจะเดินสายไฟมาให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าก็เอาไปจำใส่กับรถไถค่ะ
ไปจำกับตัวนี้
ถ้าเกิด
แล้วก็ไปจำ
ลูกค้าเฮ็ดบ่เป็นกะให้ร้านแบบร้านช่างซ่อมทั่วไปตามหมู่บ้านก็ได้ค่ะ เป็นร้านมอไซค์เดี๋ยวเพิ่นจะจำเขาหางรถไถค่ะ มันจะมีไฟท้ายให้พร้อมจ้ะ เวลาใส่งานตอนกลางคืนมันก็จะได้บ่เกิดอันตรายค่ะ ถ้าส่วนลูกค้าท่านใดที่ สั่งตัวรุ่นธรรมดาที่บ่ได้แถมไฟท้ายก็สามารถเพิ่มได้ค่ะแจ้งช่างบอยเลยค่ะ เดี๋ยวช่างบอยจะติดไปให้เรียบร้อยจ้า หนึ่ง สอง สาม